สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทานอาหารเช้าแบบง่ายๆ แต่ว่าได้คุณค่ามีโภชนาการอาหาร นี่ค่ะ มุสลีก็จะมีผลไม้แห้ง ส่วนมากจะเป็นมะละกอมะละกอสุก แล้วก็สับปะรด แล้วก็มุสลีคือข้าวโอ๊ตนะคะ คือข้าวโอ๊ต แล้วก็จะมีถั่ว วอลนัทค่ะ นี่นะคะ วอลนัท
ขอโทษค่ะ ไม่ใช่วอลนัท
ซึ่งวอลนัท
เป็นอัลมอนด์ พูดผิดค่ะ
ก็มี วิตามิน สำหรับไอ้พวกที่รักสุขภาพก็รู้ๆกันอยู่เนาะ เป็นไขมันชั้นดี แล้วก็ไอ้มุสลีนี่จะช่วย จะมีไฟเบอร์สูงเนาะ จะมีไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ใยกากใยสูง ช่วยให้ระบบขับถ่ายดี อาหารเช้าในวันที่ขี้เกียจหรือว่าในวันที่ ในวันหยุดที่แสนจะสะดวกสบายอันนี้ แล้วก็ใส่เทนมจืดใส่ลงไป อันนี้นะคะนัทอะไรเนี่ยเขาก็จะมีไอ้นั่นเหมือนกัน ก็จะมีไขมันดีเหมือนกัน นมก็เหมือนกันค่ะ มีนมจืดนะคะ ก็จะประมาณนี้ ง่ายแต่ว่าได้คุณค่าอาหาร นมจืดคือจืดจริงๆค่ะ แต่ว่ามันโอเค แต่ว่ามันเราก็เลือกไขมันที่ไม่สูงมากค่ะ จะมีโภชนาการติดอยู่ตรงนี้ โอเคเนาะ เนี่ยแพ็คไขมัน หนึ่งจุดห้า กรัม ก็จะให้พลังงาน สามจุดแปด กิโลแคลอรี่ แล้วก็จะมีโคลินไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตนะคะ อันนี้คือภาษาเยอรมันเนาะ ก็จะมี สี่จุดเก้า กรัม ต่อร้อยมิลลิกรัมนะคะ อันนี้คือเปรียบเทียบต่อร้อยมิลลิกรัม แล้วก็วิตามินไอซ์ไวส์นะคือวิตามินนะคะ สามจุดสี่ กรัมต่อ ต่อ ต่อไอ้นะไอ้นมไอ้ร้อยมิลลิกรัมนะคะ เนี่ยเนาะ โอ้ยนิ่งไม่เกลือ ศูนย์จุดหนึ่งสาม กรัม ต่อนมร้อยมิลลิกรัมนะคะ แล้วก็จะมีแคลเซียม หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัม ต่อนม ร้อยมิลลิกรัม คิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดเก้าหก นะคะ แคลเซียมสูง นี่เลยค่ะ คุณค่าทางอาหารจากนม
มาณสองร้อยมิลลิกรัม ก็จะให้คุณค่า แต่ภาพไม่ชัดเลย แสงไฟมันนั่นนี่ค่ะ ก็จะให้พลังงาน แต่ว่าแคลเซียมให้เยอะค่ะ เจ็ด จุดสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยยี่สิบมิลลิกรัม สามร้อยมิลลิกรัม ก็ให้ตั้ง สามสิบแปดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ แคลเซียมนะ หลักๆนะได้แคลเซียมแล้วก็วิตามินนี่ ก็จะได้ถ้าถ้าถ้าแก้วหนึ่งนะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ก็จะได้วิตามินตั้ง แปดจุดห้า กรัมจ้ะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตก็จะได้ สิบสองจุดสาม กรัม ก่อนนะคะ ทีนี้ ก็จะ อืม อร่อยง่ายๆ จะได้ประโยชน์ อืม